สวัสดีครับพบกับ kitjaDIY อีกครั้งครับ วันนี้เราจะมา แก้ไขปัญหา นะครับ พัดลม ใบพัดมัน เบี้ยวนะครับเห็นไหมครับ มันหมุนแล้วมันจะเบี้ยวๆหน่อย นี่นะครับ นี่ พอหมุนแล้ว มันจะมีเสียงดังด้วย นี่ครับ นี่ครับ แล้วเรามาแก้กันดูว่ามันจะแก้ได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นเราต้องถอด เอาพัดลมมาก่อนมีน็อตยึดอยู่สองตำแหน่ง อันนี้กับตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีท่อน้ำฝังอยู่ เราต้องถอดท่อน้ำก่อน เพื่อที่จะถอดพัดลมออกมาได้นะครับ โอเค ครับหลังจากที่เราถอดพัดลมออกมาแล้ว เราจะมาถอดตัวใบพัดลมออก นี่นะครับ มาตัวนี้ น่าจะเป็นบล็อกเบอร์อะไรเอ่ย เบอร์แปด นี่ นี่นะครับ บล็อกเบอร์แปด ถอดใบพัดออก นี่ครับ แล้วก็ยกมันออกมา ข้างในเราก็จะเห็น มันจะเป็นโลหะ อืม มันเป็นโลหะอยู่นะครับแล้วก็มีเหล็ก ตัวนี้อยู่ ลักษณะเหล็กมันเหมือนมันเอียง เห็นไหมครับ มันเอียงอยู่ มันโดนอัดไม่ มันมันจะเบี้ยวไป เราลองดู ลอง อัดใหม่นะครับ ส่วนนี้เป็น มอเตอร์ ยังโอเคไหม ดูแกนก่อน ดูแกนมัน เบี้ยวหรือเปล่า ลักษณะแกนยังปกติอยู่นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ สาเหตุน่าจะมาเป็นที่ตัวนี้ครับ มันเอียงอยู่ อือฮึ ใช่ครับ ทีนี้ ฝั่งนี้สูง ฝั่งนี้ต่ำ นี่นะครับ ผมจะใช้ไฟแช็กเนี่ย ลนไปที่เหล็กตัวนี้ครับ ให้มันร้อน พอเหล็กมันร้อนแล้วเนี่ย <coughs> พลาสติกมันก็จะเริ่มอ่อน พอพลาสติกเริ่มอ่อนปุ๊บ เราก็จะเอาตัวไอ้ตรงด้านเนี้ย วางกับพื้น วางกับพื้นนี้ครับ ให้มันเสมอกับพื้น แล้วก็กด กดเจ้าตัวเหล็กนี้ลงไปให้มันแนบกับพื้น ครับ ก็คือให้ ให้ตัวเหล็กเนี่ยมัน เสมอกับตัวขอบพลาสติกนี้ มันจะได้ไม่เอียงอย่างนี้ครับ จะได้ไม่ เป็นตัวขนานกับเหล็กคำนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาประกอบ เข้ากับตัว มอเตอร์ แล้วก็ลองหมุนดูครับ ครับ เราก็ลองหมุนดูนะครับ <coughs> ว่ามัน จะโอเคไหม นี่นะครับ มันอาจจะไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ไอ้ตรงนี้มัน เราไม่ได้แต่งมัน มันก็เลยวางแล้วมันไม่เรียบ นะครับ แต่ดีขึ้นกว่าของเดิมครับ คือหลักการถูกแล้ว แต่เพียงแต่ว่า วิธียังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ก็ยังมีเบี้ยวนิดหนึ่งแต่ว่าดีขึ้นครับ ก็โอเคนะครับ ขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ